ระดับเสียงการช่วยเหลือการเข้าถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
สวัสดีค่ะทุกคน นี่นะคะก็คือบรรยากาศ ที่มาเที่ยวกันนะคะ
ในห้องน้ำ
เดี๋ยวจะค่อยๆให้ดูทีละฉากไม่รู้ว่าจะตรงอะไรบ้าง
มันสบายเลยตรงนี้
อันนี้ก็จะเป็น
เอาท่าของตัว
ที่ผัดกับทำกับข้าว มันน่าจะเห็นไกลอยู่
มันมีสองประตู
นี่นะคะ
เฟอร์รารี่
อีกฝั่งนึงก็จะเป็นที่กางเต็นท์ นี่เดี๋ยวค่อยๆให้ดู
ใหญ่ใช่ไหม ใหญ่ เขานู้นอะ สามคนนอนสบาย เดี๋ยวไว้ไปพาเด็กมึงไปดูดิ มึงนอนอยู่ไอ้พลอยอะมึงเชื่อพ่อเดี๋ยวผู้หญิงเลย นี่ไปกดจับกันอยู่นั่นนะ
น่าเดี๋ยวก่อนนะ นี่ มีแมวด้วย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเห็นไหมแมว แมวอยู่ในตะกร้า เอาแมวมาด้วย
เจ้าไม่กินเผ็ดต้องผัดกะเพราให้มันผัดกะเพราไม่เผ็ด
ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคน โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยวเดี๋ยวตรงไหนที่ยังไม่ให้ดูอีก ด้านข้างหลังนี้ จะโดนตัวเราเองเปล่าไม่รู้
เป็นคนห้าก็
เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้บ้าง
โอ้โหที่ประกันรถอีก ประกันรถนี่มันมีหมดนะอันนี้ก็หมดนะ
โอเคนะคะ บ๊ายบาย